สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย ข้อคิดสะกิดใจสไตล์โจรคุยกะโจรวันนี้ลุงแดงอยากจะนำข้อคิดจากการเจอสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน มาเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกัน ไม่ใช่เป็นการสอนนะฮะแต่ว่าเป็นเรื่องที่ลุงแดง สอนตัวเองอย่างไรแล้วทำให้ ลุงแดงมีความสุขทุกวันนี้นะครับเช้าวันนี้ตื่นขึ้นมาเจอกองขยะกองเบ้อเร่ออยู่หน้าบ้าน แวบแรกที่เกิดความรู้สึกคือ อะไรวะใครมาทิ้งขยะที่หน้าบ้าน แต่พอตั้งสติได้เท่านั้นเองสติมาปัญญาเกิด ก็นึกถึงคำสอนของครูบาอาจารย์ที่บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นปัจจุบันคือผลของกรรมของเราในอดีตทั้งหมดทั้งสิ้น อย่าไปเสียใจกับอดีตที่ผ่านมาอย่ากังวลใจกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงให้อยู่กับปัจจุบันด้วยการคิดดีพูดดีทำดีทำใจให้เบิกบานด้วยปัญญาเข้าไว้ ก็เลย ได้มีสติขึ้นว่าโอ้วันนี้เราโชคดีอีกแล้ว คงจะได้สะสมบุญแล้วก็ได้ใช้กรรมที่ทำมา ก็เลยนึกขึ้นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ก็คือกองขยะที่หน้าบ้าน ที่เกิดขึ้นวันนี้ก็แสดงว่าชาติที่แล้วเราก็คงเอาขยะไปทิ้งหน้าบ้านเขาอย่างนี้แหละ ก็เลยจัดการตั้งสติแล้วก็ขอบคุณว่าโอ้ขอบคุณนะที่ทำให้เราได้ใช้กรรมในวันนี้ขอโทษนะเราเคยเอาขยะไปทิ้งหน้าบ้านท่านเมื่อชาติที่แล้วเสร็จแล้วก็จัดแจงค่อยๆเก็บขยะนะครับอย่างมีความสุขแล้วก็เอามา รวบรวมไว้ ในถังขยะที่หน้าบ้าน หลังจากทำเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าโอ้มีความสุขขึ้นมาทันที เพราะฉะนั้นวันนี้จึงอยากให้ข้อคิดสะกิดใจสไตล์โจรคุยกะโจรว่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นย่อมดีเสมอนะครับพี่น้องชาวไทย